3บุญพลิกชีวิตอยากปังดังรวย ต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนไปฟังฝากกดติดตามแชร์ repost เป็นกำลังใจให้วันเดอร์ดาด้วยนะบุญแรกดาเปลี่ยนชีวิตด้วยบุญถวายภัตตาหารพระเป็นสังฆทานค่ะ มีพระภิกษุสงฆ์จำนวนพันกว่ารูปเลยที่เป็นเนื้อนาบุญ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ระดับทานเราจะได้บุญมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับผู้รับค่ะว่าศีลบริสุทธิ์มากน้อยแค่ไหน ดาอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ วันเกิดดา 9 พฤศจิกนี้ค่ะ ดาอยากเชิญชวนทุกคนได้มาถวายภัตตาหารพระนะคะ แล้วก็บูชาพระพุทธเจ้าล้านพระองค์ค่ะ ใครสนใจร่วมกิจกรรมนะคะ ทักหน้าโปรไฟล์ดามาได้เลยนะ 2. วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ ดาเปลี่ยนชีวิตจากวัดปากน้ำเพราะดาเคยมาบวชชีพราหมณ์ที่นี่ และชีวิตก็ดีขึ้นทุกๆ ด้านเลยค่ะ จากการอธิษฐาน โดนโกงเงินก็ได้เงินคืนเป็นอัศจรรย์ ป่วยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็เจอหมอดียาดี ใครที่อยากอธิษฐานได้เงินสดๆ ชีวิตดังๆ ปังๆ ขึ้นต้องมาเลยนะคะ วันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกค่ะ ดามี meeting คลับสวดมนต์ก่อนนอนครั้งที่ 4 แล้วนะคะ มีถวายภัตตาหารนะคะ เที่ยววัดปากน้ำและล่องเรือชมคาเฟ่ได้ทั้งบุญได้ทั้งอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขได้เที่ยวฟินๆ รีบดูหน้าโปรไฟล์ดาและทักมาเลยนะ 3. ปล่อยโคท้องค่ะ ทุกครั้งที่ดาให้ชีวิตสัตว์ใหญ่เป็นทานนะคะ ดาก็แข็งแรงขึ้นชีวิตปังดังขึ้นทุกด้านเลย จนดาจัด meeting เนี่ยครั้งที่ 10 แล้วนะคะ และที่สำคัญวันที่ 27 พฤศจิกเนี่ยดาจะปล่อยโคท้อง 2 ตัว เนื่องในเดือนเกิด ใครอยากสมทบทุน และมาร่วมกันเฮงๆ ดัง ๆ ปังๆ ก็ทักหน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะสำหรับบุญนี้เนี่ยดาจัดทุกวันอาทิตย์ที่ 4 ของเดือนสิ้นเดือนนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามแชร์ repost ไปให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรของเราที่กำลังหาทางสว่างหาทางออกให้กับชีวิต มาเติมบุญเติมบารมีอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จกันนะคะได้รักจุ๊บ